Darling, I know it's hard to let go. Soon I will hold you again. Longer days when I'm away, but we'll both pretend to be bold. Darling, I've never been bold.
นี่คือเพื่อนบ้านครับผม เพื่อนบ้านพ่อบ้านที่ดีปูที่นอนให้เมียนอนครับผม
You never seem to be
ตอนนี้ข้าวของเชฟเราก็สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เรามาชมหน้าตา
อย่ามาพูดอ่ะตัวเองเป็นคนบอกว่าให้ใส่น้ำเพิ่มใส่น้ำเพิ่ม
เรามาชมหน้าตา
มา เอาซอสไก่มา ข้าวมันไก่
เฮ้ยโอ้โหจุนมึงแม่งรู้งานว่ะเอาแต่ของอร่อยมาวางใกล้ๆ
เดี๋ยวมาดีเนี่ย
ของอร่อยเต็มเลยว่ะ
มึงนี่รู้งานเลยนะ
ให้กูเหยียบมาแต่จานวางไม่ได้
วางได้
ถ้าใครอยากรู้ว่าเชฟคือใครนะครับ
ซี่โครง
search ใน Google นะครับชิ้นนี้วาโนสเต็กนะครับ ต้องเชฟคนนี้เท่านั้นนะครับคืนนี้ แนะนำตัวครับเชฟเชฟอะไรครับ
เชฟขี้เมาเลยนะ
เมาทุกงาน
ทำเฉพาะข้าวเย็นนะครับข้าวเช้าไม่ทำนะครับยังไม่ตื่น
ละลายในปากอ่ะ
คนเกาหลีเขากิน
อาปากกว้าง
นี่มันคนอีสาน
พอดูดีๆคนอีสานใช่ไหม
We will travel many miles.
ขณะนี้เป็นเวลาหกโมง ลมแรงมาก เหมือนมีคนมาเขย่าเต็นท์ทั้งคืน นี่เราเอา tarp ลงไว้นะเมื่อคืน ลมแรงมาก tarp นี่แทบจะปลิว ลมแรงมาก กล้องไม่โฟกัสว่ะ ดูต้นไม้ข้างหลัง ต้นไม้ข้างหลังนี่แทบจะปลิว ถ้าลมเบากว่านี้ อาจจะบินโดรนได้นะ แต่ตอนนี้ ถ้าใช้โดรนบินตอนนี้เนี่ยอาจจะปลิวไปกับลมได้เลย ลมแรง แรงไม่ไหว
ที่มันแบบตัวโยกอ่ะ โอ้ยตัวโยก
We will travel many miles. Will we ever see home again? Waves they tower, streams get.
ไม่ร้อนแต่ไม่ อารมณ์เหมือนไปอินเดีย หิมะตกแต่ไม่
นั่งเขามีน้ำขายด้วย
อ่ะหมุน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 
อื้อไม่โฟกัสว่ะ คาเฟ่เขาอยู่ข้างหลังตรงนี้
อันนี้คือจะเปลี่ยนจากชาวสวนกระบองเพชรมาเป็นยูทูบเบอร์เหรอ
ใช่
เที่ยวปีละปีละครั้ง
ทีละครั้ง ทีละคลิป เดี๋ยวจะไปที่ไหนต่อ
จะไปกินข้าว ตอนแรกอ่ะ คิดเมนูจะถ่ายแบบถ่ายรูปสวยๆ อวดชาวบ้านว่าแบบเช้านี้มี breakfast สวยๆ กินหน้าเต็นท์ แต่ดูสภาพลมแล้ว tarp ก็เอาขึ้นไม่ได้ แก๊สก็น่าจะไฟแบบกระจุยกระจาย ไม่พร้อมอะไรที่จะทำอาหารเช้าเลย ก็เลยรีบเก็บเต็นท์แล้วก็เดี๋ยวหาออกไปหาอะไรกินข้างนอกดีกว่า กับข้าวที่เตรียมมาก็ใส่น้ำแข็งกลับบ้านเหมือนเดิมค่ะ
แล้วไปไอ้นี่ไหม สวนทานตะวัน
ไปดิ ดูชุดดิ
โอ้โห
เตรียมชุดมาถ่ายสวนทันตะวัน
เดี๋ยวรอ ไปเจออีกทีหนึ่ง
บินโดรน บินโดรนให้ด้วยนะ
เดี๋ยวไปเจออีกทีหนึ่งที่สวนทานตะวันเลยแล้วกัน
บ๊ายบาย
นี่คือสวนทานตะวัน เหลือสวนสุดท้ายในที่แห่งนี้ เพราะสวนอื่นไถไปหมดแล้ว
เอาหน้ามาใกล้ๆเลย
ทริปสองวันหนึ่งคืนรอบนี้นะคะ ก็จะจบลงที่สวน สวนทานตะวันสวนนี้นะคะ ซึ่งเหลือสวนเดียวในอำเภออำเภออำเภอใช่ไหมอำเภอมวกเหล็กนะคะ แล้วก็วันนี้ขอจบทริปไว้ที่นี่นะคะ แล้วก็ทริปต่อไปคาดว่าอีกไม่นานเราจะเที่ยวให้บ่อยขึ้น เดี๋ยวเจอกันทริปหน้านะคะ
จบที่มุมโดน
เดี๋ยวเราปิดด้วยมุมโดรนให้ดูทุ่งดอกทานตะวันแห่งนี้นะคะ กว้างมากๆสวยปะ
We will travel many miles. Will we?